สิ่งหนึ่งที่มันจะท้าทายเราในวันที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ คือการที่เราเองนะคะ จะต้องลุกขึ้นมาชนะความขี้เกียจความเหนื่อยหน่ายความท้อแท้ความปวดกล้ามเนื้อเบื่อทุกสิ่งอะค่ะที่เราจะต้องเจอค่ะรวมถึงปัญหา หรือคนที่ทำให้เรารู้สึกขุ่นข้องหมองใจ ฉันกำลังเทรนตัวเองอยู่นะ เธอไม่รู้หรอเฮ้ยฉันกำลังจะเปลี่ยนผลลัพธ์ฉันอยู่นะ แอบน้อยใจแอบงอนเล็กๆแอบเป็นมนุษย์เมนหน่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ ในช่วงที่เรากำลังจะเทรนตัวเองเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะครูเองเจอตลอดค่ะ ไม่ใช่ปัญหามีแค่เราคนแรกของโลกนะคะทุกคนจะเจอปัญหาค่ะแต่เวลาเราจะเปลี่ยนอะไรก็ตามค่ะถ้าเรารู้และเราเชื่อว่าการเปลี่ยนครั้งนี้มันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้เราได้ผลลัพธ์หอมหวานไปตลอดชีวิต คุณยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงมันหรือไม่คะ ในวันที่ครูเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเอาตอน21วันแรกก่อนค่ะเหลือเงินติดตัว20บาทค่ะติดลบ10ล้านค่ะเทรนตัวเองค่ะบอกเลยว่าเทรนไปทางน้ำตาค่ะร้องไห้ไปหัวเราะไปร้องไห้ไปหัวเราะไปเหมือนคนบ้านะคะเพราะว่าเรากำลังเทรนตัวเองอยู่เดี๋ยวเจ้าหนี้ก็จะมาขู่ฆ่าขู่ข่มขืน เราออกไปนอกบ้านเพื่อนเราเลิกคบเราค่ะ ชาวบ้านนินทาเราค่ะเราเดินไปตรงไหนทุกคนหลบค่ะเพราะกลัวเราไปยืมเงินค่ะสายตาของคนที่มอง ดูถูก เรารวมถึงครอบครัวเราโทรมาด่าทอเราว่ามึงเป็นบ้าอะไรของมึงนึกออกไหมทุกๆอย่างที่ครูเจอในวันแรก2วัน3วัน4วัน5วัน7วันคือยังยันปัจจุบันเนี่ยก็ยังเจอนะคะแต่ไม่ใช่ครอบครัวละอันนี้เป็นคนอื่นละนะคะแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยคนอื่นมันไม่มีผลกระทบเท่าครอบครัวเราอยู่แล้วนะคะในวันที่ครูเทรนตัวเองอย่างหนักเนี่ยเรียกว่าไม่มีใครเลยนะคะที่อยู่ข้างครูเลยสักคนเดียวไม่มีเลยนะคะไม่มีเลยค่ะแม้แต่ลูกของเราก็ยังมองว่าเราแปลกๆนึกออกไหมแต่สิ่งหนึ่งที่แม้เราจะรู้สึกเสียใจแม้เราจะรู้สึกน้อยใจแม้เราจะรู้สึกว่า เราต้องการกำลังใจอ่ะ เพราะฉันกำลังเทรนตัวเองอยู่นะนึกออกไหมก็เพื่อทุกคนนั่นแหละอยากจะตะโกนออกไปแบบนี้ค่ะแต่ก็ผลลัพธ์มันไม่ชัดผลลัพธ์มันไม่ดังอะค่ะมันทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่า มึงก็เป็นอย่างเงี้ยทุกรอบแหละ นึกออกไหมในวันที่ครูนะคะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ค่ะ แล้วก็เลือกที่จะเช็ดน้ำตาค่ะแล้วก็รีบลุกขึ้นมาเลิงล่าค่ะแล้วก็บอกว่า ถ้าผลลัพธ์มันหอมหวานฉันจะทำฉันเชื่อว่านี่คือทางลัดนี่คือทางรอด กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนี้คนระดับโลกรู้กันฉันเป็นแค่คนธรรมดาฉันเป็นเจตาโลตัสครูอยู่โลตัสศรีนครินทร์มา10ปีครูไม่เคยสะกดคำว่ารวยจริงๆคำว่ารวยจริงๆเป็นอย่างไรคำว่าไม่มีหนี้จริงๆเป็นอย่างไรไม่เคยสะกดเลยค่ะ2ปีที่แล้วก็ยังมีหนี้อยู่ค่ะจนได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเทรนตัวเองอยู่แบบนั้นต่อให้ร้องไห้ยังไงก็ต้องบวกค่ะบอกตัวเองเสมอว่าฉันบวกได้ฉันทำได้ฉันบวกได้ฉันทำได้ให้กำลังใจตัวเองค่ะเพราะว่ามันไม่มีใครให้กำลังใจแม้เราอยากจะให้ครอบครัวเราโอบกอดเราแม้เราอยากจะให้คนข้างกายเราเข้าใจเราแม้เราอยากจะได้กำลังใจจากแม่เราพ่อเราไม่มีเลยค่ะในวันที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะเพราะเขาไม่เข้าใจว่าเรากำลังจะทำอะไร อุปสรรคปัญหาและความท้าทายค่ะ คนอื่นไม่สำคัญเท่าสี่ห้องหัวใจของเราเลยสี่ห้องหัวใจของเรามีใครบ้างคะพ่อแม่เรา ลูกเรา ครอบครัวเรา เพื่อนฝูงที่เรารักค่ะสี่ห้องหัวใจนี้นะคะ มันคืออุปสรรคขั้นรุนแรงของพวกเราทุกๆคนนะคะ ที่เราจะต้องเจอครูเองก็เจอค่ะ และครูเจอตลอดตลอดด้วยนะคะ เรียกว่าเพราะครูจะเอาผลลัพธ์ใหญ่